ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ 088-036-0853 อันนี้ติดต่อเบอร์เจ๊โดยตรงนะคะ คูโบต้า L4018DT คันนี้จดทะเบียนปี 62 ค่ะ มากับตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนตราช้างนะคะ DH225E ค่ะ ระยะการไถ อย่างสวยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาทนะคะ ราคานี้ทางร้านทำอะไรให้บ้างเอ่ย ราคานี้มีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เอาไปแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใบดันด้านหน้าก็ยังเต็มๆสวยๆอยู่นะคะ ยางหน้า 80 ยางหลัง 70-80 ได้ค่ะ ถือว่าเป็นยางดี สี่เส้นนะคะ มีทำสีล้อไว้สี่ล้อนะคะ หางเป็นสีเดิม หลังคาเดิม ตัวคานใบมีดใบดันทำสีค่ะ แล้วก็ตัวพื้นหลังพื้นใต้เบาะค่ะก็ทำสีนะคะ มีแค่ตัวหัวกระโปรงค่ะ แล้วก็ตัว body ตรงครอบหน้าปัดหน้าจอนะคะ ที่ไม่ได้ทำค่ะ ระบบไฟติดหมดนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมด แต่ว่าหากมันไม่ติดเดี๋ยวทางร้านไล่สายให้อีกทีนะคะ แต่ณตอนนี้มันติดนะ พวก 40 พวก 36 นี้มันเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ เอาไปใช้ในครัวเรือนค่ะทำไร่ทำนาค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนามานะคะ รถกึ่งไร่กึ่งนาค่ะ พื้นเดิมไม่ใช่รถลงนามาเท่าไหร่นะ แค่ เขาขี้เกียจล้างเนาะเขาขี้เกียจล้าง ก็เลยได้มาเก็บสีสนิมค่ะ เอาไปใช้งานแล้วไม่ล้างรถไว้นะคะ สนิมมันก็กัดก่อนเนาะแต่ว่ากระทะไม่แดงนะคะ กระทะก่อนทำสีไม่แดงค่ะ รถกึ่งไร่กึ่งนาค่ะ หน้าปัดเลขไมล์ค้างอยู่ที่ 1,765 นะคะ เบาะมีปีกสองข้างค่ะ พื้นหลังก็มีสนิมกิน บ้างนะคะปุๆแต่ว่าไม่ทะลุนะคะ ก็เลยทำสีเข้าไปค่ะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ พวกจุดมาร์กต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะคะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เครื่องเดิมค่ะ เดี๋ยวจะลองโฟให้ดูนะคะ พวกลูกหมากลูกปืนอันนี้ดูแลให้นะคะ ตอนนี้ แล้วก็ตำหนิ มีหัวกระโปรงเขาก็โป๊สีแบบนี้ไว้นะคะ แต่หากลูกค้าท่านไหนที่ พร้อมจบอยากให้เราทำสีตัวส่วนของหัวกระโปรงให้นะคะทำให้ฟรีนะ ค่ะ แต่ว่าส่วนลดมันก็อาจจะลดได้ นิดหน่อยนะคะสำหรับ 4018DT ปี 62 ค่ะ เอาไปดันโฟ ยังสวยสีเส้นเลยนะคะยางหลังนี้ 80-90 คู่หน้านี้ 80-90 ค่ะ ถือว่ายังสวยสีเส้นค่ะ ใบดัน พวกบูทสลักบูทคานี้ดูทำให้นะคะ ฐานเป็นสีเดิมค่ะ DH 22 5E ค่ะ ไขพวนสวยๆนะคะ ใบฐานเต็มดีค่ะ อ๋อลืมไม่ทันได้ปั่น PTO แต่เราติดไหม แต่ไม่ติดแต่ว่าเดี๋ยวดูแต่ให้นะคะ PTO ปั่นทำงานปกตินะคะ ท้ายแห้งดีค่ะท้ายแห้งดี มีตัวลากขารีดมาให้ด้วยนะคะเปลี่ยนโซ่ไปหนึ่งข้างค่ะ นอกนั้นเป็นโซ่เดิมๆแขนเดิมๆนะคะ ระบบโฟวินทำงานปกตินะคะ ค่ะท่านไหนสนใจคูโบต้า L4018 คันนี้ค่ะ ก็โทร เข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 088-0360853 ค่ะขายตรงค่ะ คุยต่อรองกันได้นะคะลดได้บ้างนิดหน่อยค่ะ มีจัดส่งให้ฟรี300 กม.เช่นเดิมค่ะเป็นปกติเป็นโปรปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะวันนี้ ค่ะก็ขอให้เฮงเฮงเฮงเช่นเดิมค่ะจบออนไลน์กันได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ร้านเปิดปกติค่ะไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงครึ่งทุกวันค่ะ พื้นที่ที่ลงมารีวิวตรงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะที่อยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะ ค่ะมองไปในระยะนี้น่าจะประมาณ150 เมตรค่ะ เป็นถนนใหญ่นะคะถนนเส้นวังสามหมอเราจะไปศรีธาตุไปกุมภาวาไปอุดรนะคะ นี่ค่ะรถเลี้ยวเข้าแล้วค่ะร้านอยู่ไม่ไกลค่ะหาง่ายนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเช่นเดิมค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ LA ชุดตักตัวนี้มันใส่รถพวก90แรง 80-90 แรงค่ะราคา 95,000 นะคะเผื่อท่านไหนหาอยู่เนาะ ค่ะ